นิทาน สามดี อนิเมชั่นเรื่องนี้เขียนขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผีขออยู่ด้วย ช่วงนี้มีแต่ข่าวสู้รบกันทุกวันเลยนะที่รัก
ใช่จ้ะ เปิดไปช่องไหนก็เจอ
น่าเห็นใจคนที่อยู่ชายแดนคงลำบากน่าดู ต้องหอบข้าวหอบของอพยพหนีจากบ้านตน
ก็นั่นสิ เบาเสียงทีวีลงหน่อยนะ ลูกนอนแล้ว
ครับผม เดี๋ยวก็จะปิดแล้ว
งั้นน้องไปนอนก่อนนะ
โอเคครับ
วันนี้ผมจะไปโรงเรียนกับพี่บุญนะพ่อ
โอเคลูก ตั้งใจเรียนนะ
ครับพ่อ
ช่วงนี้ข่าวชายแดนน่ากลัวจริงนะผู้ช่วย ใช่ใช่รอบนี้หนักกว่ารอบที่แล้ว ถ้ามีคนอพยพมาที่หมู่บ้านเราเองบอกข้าด้วยนะ จะได้อำนวยความสะดวกให้เขา ได้ได้ถ้ามีเดี๋ยวข้าบอกในตอนเย็นขณะที่สถิตนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหา
สวัสดีครับพี่
หวัดดี ว่าไงหนุ่ม เอ็งมาหาใครหรือ
ผมไม่ได้มาหาใครครับ พอดีผมมาจากหมู่บ้านติดชายแดนที่เขาสู้รบกัน ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน ก็ได้แต่เดินไปเรื่อย จนมาเจอบ้านพี่นี่แหละ ว่าแต่พี่จะสะดวกให้ผมพักอาศัยอยู่ด้วยชั่วคราวได้ไหม เมื่อเหตุการณ์ชายแดนสงบลง ผมจะรีบกลับไป
เรื่องสะดวกมันก็สะดวกอยู่ แล้วเอ็งไม่มีญาติที่ไหนหรือ ทำไมไม่ไปอยู่บ้านญาติ มันจะสะดวกกว่า
ญาติผมพากันไปอยู่เมืองนอกหมดครับ
อ๋อ ถ้างั้นก็พักอยู่นี่ก่อนก็ได้ ตอนนี้ข้าอยู่บ้านคนเดียว เมียข้าไปทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ในเมือง มีเอ็งมาอยู่ด้วยก็ดีเหมือนกัน ข้าจะได้ไม่เหงา
ขอบคุณมากครับ
ข้าชื่อสถิตนะ แล้วเอ็งชื่ออะไร
ผมชื่อปรีชาครับพี่
อ๋อ โอเคมาเหนื่อยๆนั่งพักก่อน เดี๋ยวพี่ทำอะไรให้กิน
ครับพี่ ขอบคุณครับ
ในกลางดึกหมาก็พากันมาหอนอยู่แถวบ้านของสถิต สถิตตื่นขึ้นมาก็ไม่เห็นปรีชาอยู่บ้าน อ้าว มันไปไหนแต่เช้านะ ไปก็ไม่ยอมบอก
เมื่อคืนพ่อได้ยินเสียงหมาหอนหรือเปล่าครับ
ได้ยินสิลูก
มันเห็นผีใช่ไหมพ่อมันเลยหอน
เขาก็ว่าอย่างนั้นนะ แต่ก็ไม่เสมอไปหรอก บางทีมันอาจจะหอนเล่นก็ได้
ครับพ่อ ผมนอนไม่อิ่มเลย หมาหอนทีไรสะดุ้งตื่นทุกที
พ่อก็เหมือนกัน นี่ยังง่วงอยู่เลย เดี๋ยวพ่อไปหาผู้ใหญ่ต้นก่อนนะ
ครับพ่อ
ว่าไงผู้ช่วย เมื่อคืนทำไมหมาหอนจังเพื่อน อ้าว แล้วข้าจะรู้ไหมล่ะ ว่ามันหอนทำไม ก็เผื่อเอ็งรู้ไง เป็นไปได้ไหมว่ามันจะเห็นผี เท่าที่ข้าได้ยินเมื่อคืน มันก็หอนน่ากลัวนะ เป็นไปได้ว่ามันอาจจะเห็นผี งั้นก็แสดงว่าผีเข้ามาในหมู่บ้านเราหรือเพื่อน ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น มันหอนอยู่แถวบ้านพิสถิตใช่ไหม ใช่ใช่ น่าจะแถวนั้น ขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกัน สถิตก็เดินมาพอดีผู้ใหญ่กับผู้ช่วยคุยอะไรกันอยู่ คุยเรื่องหมาหอนเมื่อคืนครับพี่ อ๋อ นั่นแหละตัวการที่ทำให้พี่นอนหลับไม่เต็มอิ่ม ผมก็เหมือนกัน แต่พี่น่าจะหนักกว่าผม เพราะหมามันหอนอยู่แถวบ้านพี่ ใช่เลย มันมาหอนอยู่ข้างบ้านพี่นั่นแหละ มันจะหอนทำไมก็ไม่รู้ ก็นั่นสิพี่ ว่าแต่พี่มาหาผมมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ พี่มาบอกผู้ใหญ่ว่ามีคนมาจากหมู่บ้านชายแดนมาขออยู่บ้านพี่หนึ่งคน มันชื่อปรีชา พี่สงสารมันก็เลยให้พักอยู่ด้วย ไม่เป็นไรใช่ไหมผู้ใหญ่ ไม่เป็นไรพี่ พี่ช่วยเหลือคนอื่นที่กำลังลำบาก ก็ถือว่ามีน้ำใจมากครับ แต่ก็ต้องดูให้ดีนะ เผื่อจะเป็นพวกมิจฉาชีพ เท่าที่พี่ดูก็ไม่เห็นอะไรผิดปกตินะ ว่าจะพามันมาหาผู้ใหญ่ด้วย แต่ไม่รู้มันหายไปไหนแต่เช้า พี่ตื่นมาก็ไม่เห็นมันแล้ว อ้าวไปไม่บอกเลยเหรอครับ ใช่ใช่ เขาอาจจะลืมของสำคัญไว้เลยรีบกลับไปเอาหรือเปล่าพี่ มันก็รีบเกินรีบจนไม่บอกว่าจะไปไหน เขาเห็นพี่นอนหลับอยู่หรือเปล่าเขาเลยไม่กล้าปลุกบอกพี่ ผู้ช่วยชัยพูดก็มีเหตุผลมันอาจจะไม่กล้าปลุกพี่จริงๆเดี๋ยวถ้ามันกลับมาพี่จะพามาหาผู้ใหญ่นะ ครับพี่ จนถึงเวลาห้าโมงเย็นปรีชาก็ยังไม่กลับมาสถิตก็เฝ้ารอด้วยความสงสัย เอ๊ะมันไปยังไงของมันนะ หรือว่ามันจะไปอยู่ที่อื่นแล้ว เวลาประมาณหนึ่งทุ่มปรีชาก็กลับมา เอ็งไปไหนมาข้ารอเอ็งทั้งวันเลย
ขอโทษด้วยครับ พอดีผมลืมกระเป๋าเงินไว้ที่บ้าน ก็เลยรีบกลับไปเอา ผมเห็นพี่นอนอยู่ ก็เลยไม่ได้บอก
อ๋อ ข้าก็นึกว่าเอ็งจะไปอยู่ที่อื่นแล้วกินอะไรมาหรือยังล่ะ
กินมาแล้วครับ
งั้นไปหาอาบน้ำเลยเสื้อผ้ามีเปลี่ยนไหมถ้าไม่มีใส่ของพี่ก่อนก็ได้
มีอยู่ครับ ผมเอามาสามชุด
มันพอไหมล่ะถ้าไม่พอก็บอกพี่นะ
พอครับพี่ งั้นผมไปอาบน้ำก่อน
ไปหาซื้อนมมากินก่อนนอนดีกว่าเผื่อจะดูหนุ่มขึ้น
ลุงสมคิดในใจแล้วก็เดินไปร้านค้า นั่งเล่นคุยกันก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไปนอน
ครับพี่
พ่อแม่เองก็ไปอยู่เมืองนอกเหมือนกันหรือ
ใช่ครับ
แล้วทำไมเองไม่ไปอยู่กับพ่อแม่
ผมไม่อยากไปครับ อีกอย่างผมก็ยังเรียนอยู่ ถ้าไปอยู่เมืองนอกก็ต้องเปลี่ยนที่เรียนด้วย ขี้เกียจทำเอกสารต่างๆมากมาย
มันก็จริงของเองแล้วเองมาอยู่กับข้าจะไปเรียนยังไง
ตอนนี้เหตุการณ์ไม่สงบ มหาลัยที่ผมเรียนแจ้งหยุดเรียนชั่วคราวครับ
ลุงสมเดินมาก็เห็นสถิตกำลังนั่งคุยอยู่คนเดียว
สถิต เอ็งนั่งทำอะไร
นั่งคุยเล่นกันกับน้องชายครับลุง ลุงสมได้ยินเช่นนั้นก็ถึงกับงงเพราะที่เห็นก็มีแค่สถิตนั่งอยู่คนเดียว
ไหน น้องชายเอ็งอยู่ไหนทำไมข้าไม่เห็น
มันก็นั่งอยู่นี่ไงครับ อ้าว หายไปไหนแล้ว ปรีชา ปรีชา เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้นี่หว่า
มันใช่หรือ ข้าเห็นเองนั่งอยู่คนเดียวนะ
ลุงตาลายละมั้งผมนั่งคุยกับน้องมันจริงๆเดี๋ยวผมเข้าไปดูในบ้านก่อนมันอาจจะลุกไปตอนผมไม่ทันมองพูดจบสถิตก็เข้าไปดูในบ้าน ปรีชา ปรีชา เอ็งอยู่ไหน ออกมานี่หน่อย
ผมจะนอนแล้วพี่เดินทางมาทั้งวันรู้สึกเหนื่อย
อ๋อ งั้นเอ็งนอนเถอะ
ครับพี่
มันอยู่ในบ้านมันเข้าไปนอนแล้วลุงทีนี้เชื่อผมหรือยังว่าผมไม่ได้นั่งอยู่คนเดียว
ถ้างั้นก็แสดงว่าข้ามาไม่ทันตอนที่มันนั่งอยู่กับเอง
ก็อาจจะใช่ครับว่าแต่ลุงกำลังจะไปไหน
ข้าจะไปซื้อนมกินงั้นข้าไปก่อนเนาะเดี๋ยวร้านค้าจะปิดก่อน
ครับลุง ในกลางดึกหมาก็พากันหอนอยู่แถวบ้านของสถิตเป็นคืนที่สองติดต่อกัน ผู้ใหญ่เพื่อนหมาหอนติดต่อกันสองคืนข้าว่ามันแปลกแล้วนะ ใช่แปลกจริงแบบนี้ต้องไปปรึกษาพ่อตาข้าดูหน่อยหมาหอนแบบนี้มันต้องมีอะไรแน่ ใช่ใช่งั้นไปหาแกกัน
ว่าไงผู้ใหญ่กับผู้ช่วย
ผมสองคนมีเรื่องอยากถามลุงครับ
เรื่องอะไรว่ามาเลย
เมื่อคืนลุงได้ยินเสียงหมาหอนหรือเปล่าครับ
ได้ยินสิทำไมหรือ
มันหอนติดต่อกันสองคืนแล้วนะลุงผมว่ามันแปลกอยู่นะ ใช่ครับพ่อมันหอนอยู่แถวบ้านพิสถิตผมว่ามันต้องมีอะไรแน่
เอ็งสองคนคิดว่าที่หมามันหอนมันเห็นผีใช่ไหม
ใช่ครับลุงแบบนั้นเลย ผมก็ว่าหมามันน่าจะเห็นผีนะพ่อ
ข้าก็คิดเหมือนเอ็งสองคนเมื่อคืนข้าผ่านไปบ้านไอ้สถิตพอดีเห็นมันนั่งคุยอยู่คนเดียวแต่มันบอกว่ามันนั่งคุยกับน้องชายทั้งที่ไม่มีใครนั่งอยู่กับมัน
น้องชายไหนลุงพี่สถิตแกไม่มีน้องชายนะ
ก็ไม่มีนะสิ
หรือว่าจะเป็นคนที่แกบอกว่าเขามาจากหมู่บ้านชายแดนและมาขออยู่ที่บ้านแก
อ้าวมีด้วยหรือทำไมพ่อไม่รู้เลย
มีครับแกบอกจะพามาหาผมอยู่แต่เมื่อวานคนนั้นไม่อยู่บ้านก็เลยยังไม่ได้เจอกัน
งั้นก็เป็นไปได้ว่าคนที่มาขออยู่กับไอ้สถิตอาจจะไม่ใช่คนก็ได้เพราะเมื่อคืนข้ามองไม่เห็นมันเลย
เฮ้ยจริงเหรอครับลุง
จริงสิ ไม่งั้นหมาจะไปหอนที่บ้านมันทำไม
จริงด้วยลุงแบบนี้ต้องรีบไปบอกแกนะ
ผู้ใหญ่กับผู้ช่วยไปบอกมันเลยกลัวแต่ว่ามันจะไม่เชื่อนะสิ
ครับลุงเดี๋ยวผมกับผู้ใหญ่จะไปดูที่บ้านแกถ้ามีน้องชายคนที่แกบอกอยู่ก็แสดงว่าคนนั้นไม่ใช่ผีแต่ถ้าคนนั้นไม่อยู่ก็แสดงว่าเป็นผีแน่นอน คนที่พี่บอกว่ามาอยู่กับพี่ตอนนี้อยู่ไหนครับ มันไม่อยู่อีกแล้วผู้ใหญ่พี่ตื่นมาก็ไม่เห็นมันเหมือนเมื่อวานเลยมันไปไม่บอกอีกแล้ว พี่ไม่รู้สึกแปลกบ้างเหรอครับ แปลกยังไงผู้ใหญ่ ก็เมื่อวานพี่บอกว่าเขาไปตั้งแต่เช้าและวันนี้ก็ไปอีกผมว่าถ้ามีธุระด่วนจริงยังไงก็น่าจะบอกพี่ได้ว่าจะไปไหนแต่นี่เขาไม่ยอมบอกพี่ผมเลยคิดว่ามันแปลกครับ มันก็จริงนะอย่างน้อยก็น่าจะบอกพี่ได้ พี่ครับผมจะบอกพี่ว่าคนที่มาขออยู่กับพี่จากที่พวกผมวิเคราะห์ดูแล้วเลยสรุปกันว่าคนนั้นน่าจะไม่ใช่คนครับ เฮ้ยผู้ช่วยอย่าล้อพี่เล่นสิไม่ใช่คนแล้วจะเป็นอะไร ก็เป็นผีน่ะสิครับ ไม่ใช่ผีแน่นอนพี่มั่นใจ พี่ไม่เชื่อผมเหรอครับ ไม่ใช่ไม่เชื่อแต่พี่ว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เอาแบบนี้นะพี่ถ้าเขากลับมาตอนไหนพี่โทรบอกผมด้วยผมกับผู้ใหญ่จะมาดู ได้ได้เดี๋ยวพี่จะโทรบอก เวลาใกล้จะถึงหนึ่งทุ่มปรีชาก็กลับมาสถิตจึงรีบโทรบอกผู้ช่วยชัย แกโทรมาบอกแล้วเพื่อนไปดูกันเดี๋ยวสิไปชวนพ่อตาข้าไปด้วย อ๋อโอเคไปไป วันนี้เองไปไหนมาปรีชา
ผมไปทำงานพิเศษในเมืองครับ
โอ้โหเองก็ขยันเกินไปตั้งแต่ข้ายังไม่ตื่นเลยนะ
อ๋อ พอดีผมชอบตื่นเช้าครับ
เมื่อพวกลุงสมมาถึงก็เห็นสถิตยืนคุยอยู่คนเดียว
คุยคนเดียวอีกแล้วนะสถิต
คนเดียวที่ไหนลุงผมคุยกับน้องมันอยู่นี่ไง อ้าว หายไปอีกแล้ว
มันไม่ได้หายไปไหนแค่มันทำให้มองไม่เห็นก็เท่านั้น
อะไรยังไงลุงผมไม่เข้าใจที่ลุงพูด เพื่อให้สถิตได้รู้ความจริงลุงสมก็ร่ายคาถาเพื่อให้วิญญาณที่คุยกับสถิตเผยร่างออกมา
โอมนะหะนะหาสหสยังทุติตุมหะมวะวิญญานามังจงเผยร่างออกมาโอมเพียง
อะอะไอไอไอปรีชาเอ็งเป็นผีผีผีจริงนี่หว่า
ใช่ครับ ผมเป็นผี
ทีนี้เองเชื่อข้าหรือยัง
เชื่อแล้วลุงแต่ก็ไม่อยากจะเชื่อเลย
ผมขอโทษพี่ด้วยนะ ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาหลอกพี่ ตอนผมกำลังจะหนีออกมาจากหมู่บ้าน ลูกปืนใหญ่ตกลงมาพอดี ผมเลยเสียชีวิตคาที่ แต่ผมยังมีห่วงอยู่หลายอย่างที่จะต้องทำ ก็เลยต้องมาขออยู่บ้านพี่
พี่ไม่ว่าหรอกแต่พี่คงจะให้เอ็งอยู่ด้วยไม่ได้แล้วเพราะเอ็งไม่ใช่คน
ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจ ผมจะไปอยู่ที่อื่น
เอ็งไปเถอะไอ้หนุ่มไปหาอยู่ตามต้นไม้หรือบ้านเก่าที่ไม่มีคนอยู่อย่าไปอยู่บ้านคนเดี๋ยวเขาจะกลัว
ครับลุง งั้นผมไปก่อนนะ
พูดจบร่างผีปรีชาก็หายไป
สถิตเอ้ยผีมาขออยู่ด้วยก็ไม่รู้ตัวนะเอง
ไม่รู้จริงๆครับลุง ก็ผมบอกแล้วว่าเขาเป็นผีพี่ก็ไม่เชื่อตอนนี้พี่เชื่อแล้ว
ทีหลังถ้ามีคนแปลกหน้ามาขออยู่ด้วยก็ดูให้ดีก่อนนะว่าเป็นผีหรือคน
ครับลุงผมจะดูให้ดีที่สุดเลยผีมาขออยู่ด้วยแบบนี้ผมไม่เอาอีกแล้วขอขอบพระคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปขอขอบคุณและสวัสดีครับ